สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ลูกเจ้าของหมู่บ้านขับปอร์เช่หลับในชนเสาไฟฟ้าถนนบรมราชชนนีพังยับเมื่อเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ธรรมศาลารับแจ้งเกิดอุบัติเหตุบนถนนบรมราชชนนีขาออกบริเวณปากซอยบรมราชชนนี หนึ่งร้อยสิบห้าทับสอง เลยพุทธมณฑลสายสามจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์ยี่ห้อปอร์เช่รุ่นพานาเมราราคาประมาณเจ็ดล้านบาทเสียหลักชนเสาไฟฟ้าเสียหายตัวรถพลิกหงายท้องด้านข้างพังยับเยินกีดขวางช่องทางซ้ายของทางขนานคนขับเป็นชายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยต่อมาเวลา แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีพันตำรวจโทพิมพิสารธำรงเหล่าหะพันธ์สารวัตรจราจรสน.ธรรมศาลาอำนวยการจราจรเคลื่อนย้ายรถพ้นกีดขวางจากการสอบถามเบื้องต้นรถเก๋งขับมาด้วยความเร็วก่อนเสียหลักชนเสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้นไม่มีคู่กรณีโดยคนขับเป็นชายหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแจ้งว่าขณะขับมาหลับในผลตรวจแอลกอฮอล์เป็นศูนย์ทราบว่าเป็นลูกชายของเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรพุทธมณฑลสายห้าหลังจากนี้จะสอบสวนก่อนแจ้งข้อกล่าวหาและตกลงค่าเสียหายกับการไฟฟ้านครหลวงต่อไปเบื้องต้นตัวรถไม่มีประกันภัยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ